สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะอยู่กับผม นัยโพธิใน FC พอดีว่าวันนี้อาจจะช้ากว่าเพื่อนนิดนึงใน FC เพราะว่า เป็นแผนกขับรถด้วยแล้วก็ ถ่ายคลิปให้คนบ้าเห็ดด้วยใน FC ก็จะ คลิปผมก็อาจจะไม่มีหน้าปกเนาะ นะเพื่อนๆไม่รู้ว่าไปถ่ายถึงไหนแล้วพี่น้อง นะครับวันนี้ก็อาจจะแบบ ถ่ายคลิปอาจจะช้ากว่าเพื่อนหน่อยใน FC แล้วก็ไม่มีหน้าปกเนาะ แล้วก็อาจเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าผม ไม่สะดวกในการใช้ไมค์นะเพราะถือ2กล้องใน FC แล้วก็ ขับรถด้วยเนาะมันไม่ค่อยมีเวลาใน FC ก็จะพยายามนะถ่ายคลิปให้มันลงให้มันเร็วเท่ากับเพื่อน นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าเพื่อนๆเขาอยู่ตรงไหนกัน พอดีว่า เพื่อนๆไปถ่ายคลิปผมก็ลงคลิปให้กับคนบ้าเห็ดอยู่ใน FC ให้เราเข้าไปที่ไหนกันนะ ไม้ฝา เราไปดูไม้ฝากันอยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้โน่น FC เจอแล้ว เดี๋ยวเราก็จะ มาดูว่า ยังไงเนาะ
ราคาตอนนี้มัน
ดีครับผม ฮะกล้องเยอะบ่ อ๋อพอดีว่าแม่บ้านไม่ได้มาด้วยก็เลยถือมาให้เขา
อาจจะใช้4ตับพี่
ครับผม
4ตับใช่ไหม7 4 28ก็2,800โดยประมาณ ก็ถือว่าโอเคอยู่ว่าเราจะตัดครึ่งแล้วก็ ให้มันถึงเลยไง
ตอนนี้ทุกคนก็กำลังเลือกไม้ระแนงกันอยู่เนาะ
ตัวนี้แล้ว
มันตับละกี่บาท
สี มันจะมีสี
เอาสวยๆเลยครับ
ไอ้ที่เขาจับอยู่นะ
700 730
700
730 730 7 4 28
เอาดี
3 4 12 200 2,920 บาท ยังไม่ถึง 3,000 โอเคเลย ได้เลย
4 มัด
4 มัด
เอาไป4มัดเนาะ
น็อตสองถุงเนาะ น็อตสองถุง
น็อตได้
แล้วก็น็อตสองถุงครับ
เอา4มัด
ประมาณนิ้วหนึ่ง
แนนรถถอยป่ะเนี่ย
ฮะ
น็อตนิ้วหนึ่งประมาณ2ถุง
เดี๋ยวถอยรถเข้ามานี่เนาะ
4 มัดครับ
4มัด
สวย
เดิน
น่าจะได้อยู่เนาะ
เรารู้แล้วตอนนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูบิลอีกทีนึงนะท่านนะครับราคาเท่าไหร่รวมน็อตรวมอะไรด้วยเนาะ
มีน็อตมีอะไรด้วยไปเลือกน็อตเลย เดี๋ยวผมถอยรถมานี่เนาะ
การค้า
อีกที่เอ็ก ยาวๆมานะยาวยิง นะใช่ไหม
ใช่หมดแหละ
เปิดใจอีกเปิดยังไงบ้าง ลูกขอเบอร์ให้แล้วมึง เออ ไอ้ดีไอ้ทำไมเหรอ ขอไลน์เลย
ขอบคุณครับคุณแม่ยุพามากๆ
อ่ะ
แม่ยุพานะผม
นะ
ลูกพี่
ใช่ที่เมตตาครอบครัวของน้องๆ
ไอชุดปลั๊กไฟมันขาดแค่ปลั๊กมันมีแต่สวิตช์ซื้อปลั๊กไปอีกสักตัวหนึ่งไหม
แล้วแต่เลย
เอา
ติดห้องครัวเลยนะ
เอาตัวนี้ซื้อป่ะ
ฮะ
สวิตช์หลอดเนาะ
สวิตช์มีแล้ว
เดี๋ยว ไปเลือกเลยไปเลือกเอา
ไปเลือกเลย
เนาะ
เออ
ซื้อเพิ่มปลั๊กไฟอีกสักสองตัวนะ
ไปเลือก
ใส่ไฟใส่มีมาใส่ไฟ
สายไฟของพ่อแล้ว
โอเคเดี๋ยว
น่าจะได้อยู่
ไป มีอะไรต้องซื้อเลย
โอเค
เพราะเราได้มาแล้วนะ มันจะได้ไม่ต้องวิ่งมาอีก
ก็ประมาณนี้ทุกท่านนะเบื้องต้นก็สรุปแล้วว่า จะเอาไม้ระแนง
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวผมถอยรถเข้ามานี้เนาะ
ครับผมครับ
แล้วก็มาดูปลั๊กไฟ
โอเคนะผม
เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปดูปลั๊กไฟ
กับน้องนัตตี้ ซียูป่ะเนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็มาเลือกไม้ในเอาแบบที่ดีที่สุดครับผมรอครับสวัสดีครับ
นะ เราจะซื้อ สวิตช์กล่องเดิมที่ FC ผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมามันจะเป็นสวิตช์ใช่ไหม ฉะนั้นแล้วเราก็ซื้อปลั๊กไปเพิ่มโอเคแล้วผมอาจจะสุดแค่ตรงนี้เนาะเพราะว่าข้างในมีบทเพลง
เหรอ เพลงเพราะ เดี๋ยวผมจะไปถอยรถมานี่ก่อน FC สรุปก็คือ มัดละเท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมแล้ว700เท่าไหร่ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปรอดูบิลแล้วกันเนาะว่ามัดละกี่บาทนะ FC เดี๋ยวผมไปขับรถมาก่อนนะ FC ไม้ระแนงมันอยู่ด้านในเนาะ มันจะไปได้หรือเปล่าเนาะคันนี้ เพราะว่าไม่ได้เอารถ กระบะคันเก่ามานะ FC เพราะว่าคันเก่าช่วงมันจะยาวกว่า นะครับตัวนี้มันช่วงมันสั้นนะมัน4ประตูนะ FC ไม่รู้มันจะไปได้หรือเปล่า ถ้าได้ก็ไปถ้าไม่ได้ก็คงให้เขาไปส่งเลย เดี๋ยวถอยรถก่อนนะ FC โอ้โหเพลงเพราะยังเลยโอ้รองเท้าขาดช้ำพี่น้อง โอ้โหเดินมาจากรถปุ๊บรองเท้าขาดเลย สุดจริงอะไรจริง นี่นะ FC โอ้โห เฮ้ยมันต้องเคลียร์ของก่อนไหมเรานี่ได้อยู่เนาะ
ได้
ได้อยู่เนาะ นะครับผม โอ้เพลงเพราะดีเนาะ
ยังไงกับมีคนนั่งหลัง
แม่นแล้วครับผม โอ้มัดละกี่บาทนะเท่าไหร่นะเมื่อกี้นี่
730หรือเปล่า
มัดละ730เราต้องใช้4ป่ะ
ประมาณ4 มัด
4 มัด
4มัดก็น่าจะเหลืออยู่เพราะว่าบางอันมันตัดครึ่งได้ไง
เอาจะมัดที่มัดบอก
4มัดนะ FC นะใช้4มัดมัดละ700เท่าไหร่นะ
30
30นะ
ตัวแพงสุดเลย
ตัวแพงสุดเลยตัวสีด้วย
ครับ ใช่
โอ้โห
ตัวถูกมันจะมัด500กว่า
ทำไมไม่เอาตัวถูกอ่ะ
มันไม่สวย
มันไม่สวยไอ้ย่าจัดดีเลยนะนี่
ใช่ จัดดีเลยเพราะว่างบคุณแม่ให้มาประมาณนั้นนะเราเอาให้ใกล้เคียงกับงบมากที่สุด
ของดีไปเลย โอเค นะก็คือตามงบตามวัตถุประสงค์
ใช่
นะเล่นของสวยไปเลยเพราะว่าสาเหตุที่ผมอยากให้เอาไม้ระแนงแบบนี้เนี่ยมันจะได้ไม่ต้องทาสีเนาะ นะครับ ไม่ต้องไปทาสีให้แล้วมันลำบากใน FC
มัดให้แล้ว
นะครับโอ้โหสวยงาม
นะครับ
นี่
โอ้สีอะไรล่ะนี่
สีแบบนี้เลย
โอ้ของดีนะนี่พี่น้อง
ของดีเลยไม้สักลายไม้สัก
ลายไม้สัก
ใช่
โอ้โห มาความแพงความอะไรมันอยู่ที่ลายเหรอ
อาจจะอยู่ที่สีที่เขาใส่ไปด้วยหรือเปล่าหรือก็ลวดลายด้วย
เหรอ
มีส่วน
โอ้
ตัวถูกมันจะเป็นเรียบไง
อ๋อตัวถูกมันจะไม่มีลวดลายอะไรเท่าไหร่ นะ
เพราะว่าที่เอาสีเนี่ยเพราะมันจะได้ตัดกับสี ไม้ฝาด้วย
ครับผม นี่มันได้ใช่ไหมมันไม่อันนี้
น่าจะได้
นั่งทับเอาเด้อ เออได้อยู่เนาะ
ได้
นี่ FC ก็
เดี๋ยวเชื่อเล็บเทพไม่วิ่งเลยตรงนี้
เหรอ นะ
เล็บเทพไม่วิ่งเลย
เราก็มา ซื้อนะฮะ ของที่จำเป็นต้องใช้ในวันนี้เนาะนะติดตั้งนะ โอเคครับผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ FC ทุกท่านนะ เรียบร้อยดีนะท่านผู้ชมสวัสดีครับ